ประสบการณ์การทำงานที่สมบูรณ์แบบ ด้วยสว่านกระแทก Hammer Drill for Drilling Wall ที่มีฟังก์ชันหมุนแบบกระแทกและไม่หมุน ทำงานได้อย่างแม่นยำบนคอนกรีต หิน อิฐและวัสดุอื่น ๆ สวัสดีค่ะ แนะนำสินค้าเครื่องมือช่างที่สมคุณภาพค่ะ สว่านกระแทก Hammer Drill for Drilling Wall นี้ มีประสิทธิภาพสูง ทั้งในการเจาะและกระแทก ด้วยฟังก์ชันหมุนแบบกระแทก และไม่หมุน ทำให้เหมาะสำหรับงานต่างๆ บนคอนกรีต หิน อิฐ และวัสดุอื่น ๆ ความเร็วสูงสุด 930 รอบต่อนาที และมีความแม่นยำในการขึ้นรูสูง ทำให้เป็นเครื่องมือที่ดีสำหรับงานก่อสร้างและการติดตั้งอุปกรณ์ รับประกันจากซัพพลายเออร์ และมีความเข้ากันได้กับพื้นผิวคอนกรีต สามารถใช้ได้ทั้งในกลุ่ม DIY และมืออาชีพค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ สว่านกระแทก Hammer Drill for Drilling Wall นี้ มีความหลากหลายในการใช้งาน ด้วยฟังก์ชันการกระแทกและไม่กระแทก เหมาะสำหรับเจาะในคอนกรีต หิน อิฐ และวัสดุอื่น ๆ ทั้งการพรวนดินและสกัดบนผนัง ด้วยความเร็วสูงสุด 930 รอบต่อนาที และหัวจับอัตโนมัติ ทำให้เหมาะสำหรับ DIY และมืออาชีพที่มีทักษะต่างๆ ค่ะ สนใจกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้แล้วขอบคุณค่ะ